Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้เลย นักสืบหน้าก้นเล่มใหม่ค่ะ ตอนสัตว์ประหลาดสีขาวบนภูเขาหิมะ สังเกตหน้าปกดีๆนะคะว่าครั้งนี้นักสืบหน้าก้นไม่ได้แต่งชุดเดิมแล้วค่ะ เพราะว่าเขาแต่งชุดลุยหิมะนะคะ เพราะว่าเล่มนี้จะพาเด็กๆไปที่ลานสกีค่ะ ก่อนเลยก็จะมีการแนะนำตัวละคร แนะนำเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็เล่มนี้ก็จะมีคุณศิลาเรนเดียกุล และคุณนภาเรนเดียกุลค่ะ แล้วก็มีลูกๆทั้งสามตัวนะคะของครอบครัวเรนเรนเดียด้วย เริ่มต้นจากอยากให้ช่วยตามล่าเยติรับทราบครับ เพราะว่ามีคนบอกว่าเจอเยติบนลานสกีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากไปเที่ยวแล้ว แต่ว่าก็มีคนที่อยากจะไปตามล่าหาเยติเหมือนกันนะคะ นี่นักสืบหน้าก้นนะคะ มาถึงลานสกีแล้วอยู่ตรงนี้เลย คราวนี้ก็ต้องเข้าไปคุยกับคุณเจ้าของนะคะ นี่เพราะว่ามีคนพบรอยเท้าขนาดใหญ่ค่ะ ที่เป็นรอยเท้าของเยตินะเรื่องนะคะก็เริ่มจะวุ่นวายขึ้นทุกทีค่ะ เพราะว่า คุณเจ้าของนะคะบอกว่าเรื่องมันวุ่นวายมากเลย อยากให้คุณนักสืบมาสืบหาความจริง เริ่มจากการตามหารอยเท้านะคะ หน้านี้ก็ให้เด็กๆลองดูค่ะว่ารอยเท้าเยติอยู่ที่ไหน แล้วก็มีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ในหน้านี้หรือเปล่า นี่ค่ะ นักสืบหน้าก้นตามมาเจอแล้วนะคะ รอยเท้าแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นรอยที่คนทำขึ้นนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นเขาวงกตว่าเอ๊ะจะเดินยังไงนะ เพื่อที่จะให้ไปถึงเยติที่ดูน่ากลัวอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่พอเดินมาถึงจริงๆแล้วนะคะ เยติก็ได้หายไป แต่มีเบาะแสเพิ่มเติมค่ะว่าเขาเจอถุงมือของใครก็ไม่รู้นะคะ อยู่ตรงแถวๆคุณเยตินี่ค่ะ นักสืบหน้าก้นต้องการหาข้อมูลเพิ่มนะคะ ก็เลยจะไปสัมภาษณ์เด็กๆเรนเดียร์น้อยทั้งสามตัว แต่เด็กๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรีบไปไหนนะคะ นักสืบหน้าก้นก็เลยจะต้องรีบตามไป แต่เด็กๆไปไกลมากแล้วล่ะค่ะ จะใช้อุปกรณ์อะไรดีนะคะ ระหว่างรองเท้าสเก็ตเลื่อนหรือว่าสกีในการไล่ตามเรนเดียร์ทั้งสามตัวนี้ไป นี่ก็มีให้ดูนะคะว่าเอ๊ะถ้าเลือกอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็นักสืบหน้าก้นได้โชว์ความสามารถเล่นสกีระดับสุดยอดเลยล่ะค่ะ เรื่องราวนะคะเขาก็จะดำเนินไปเป็นหน้าติดตามไปทีละหน้าทีละหน้านะคะ และในในที่สุดเนี่ยจริงๆนักสืบหน้าก้นก็พบตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ หรือว่าคนก่อเรื่องวุ่นวายในท้ายเล่มได้ค่ะ หนังสือนักสืบหน้าก้นนะคะเขาก็จะ ถึงแม้ว่าเราจะอ่านจบไปแล้วรอบแรกนะคะ พอเรากลับมาอ่านซ้ำรอบสองรอบสามนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆมีจุดสังเกตที่ทำให้สนุกมากขึ้นในแต่ละหน้าด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะนักสืบหน้าก้นเนี่ยถ้าเล่มธรรมดาเล่มใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยออกมากันทั้งหมดเล่มนี้ก็คือเป็นเล่มที่เจ็ดแล้วนะคะ ส่วนวรรณกรรมเยาวชนตอนนี้ออกมาสี่เล่มแล้วค่ะแม่พิงก็มีรีวิวไว้ทุกเล่มในช่องเลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดลิงก์นะคะไปดูได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ